70 ล้าน 70 ล้าน ผมจะได้บ่
พ่อ
อีหยังก็ล้านเปอร์เซ็นต์พ่อ
พ่อมา
ศูนย์
ตัวไหนตัวไหนพ่อ
ศูนย์
ศูนย์บ่
ครับ
บุ้ยศูนย์คักแมันบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
ศูนย์สีออกคือบ่ออกพ่อเนี่ย
ศูนย์ออก
ศูนย์ออก
ครับ
ครับผม
จักเปอร์เซ็นต์พ่อ
ซื้อผมยังหน่อยอยู่ล้านเปอร์เซ็นต์โลด
ครับศูนย์นี่มาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม
พั
บอกให้เลยไว้ข้างบน
ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์
บน
ข้างบน
ครับ
เด่นบน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมสือว่าคำพันธ์ครับผม
คำพันธ์พ่อคำพันธ์ตัวเป็นๆนะคะ ออกสื่องวดแรก
พ่อสวัสดีพ่อหนูเจตังคนผู้ไทยนะพ่อเด้อ
สวัสดี ครับสวัสดีครับ
รายงานตัวคือเล่านะแม่แต่เฮาก็ได้
อยู่แถวบ้านเขาเอิ้นอาจารย์บอกครับ
บอครับคือธรรมดานี่ละเขาเอิ้นดาบ
บอกครับ
ครับผม
ครับ
ดาบดาบคำพันธ์บอกครับ
คุณพ่อเป็น
เป็นตำรวจบ่พ่อ
โอ้ยเขาเอิ้นน้ำไปเป็นตำรวจชุมชนได้สมัยตะกี้ละ
โอ้เตะ
ดาบพันนั่นสิบ่พ่อ
ครับ
เขาให้สายยายพ่อติ
ดาบพันนะครับ ดาบคำพันธ์ตัวเป็นๆนะครับ
เอาได้ยินแต่ซื้อแต่เสียงคุณพ่อเอ้ยงวดที่ผ่านมานั่นพ่อให้ยังกบวิ่ง8บ่พ่อ
ครับผม
8ว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์จังซี่บ่พ่อ
ครับ
โอ้ยสามตัวพ่อให้ตัวใด
ผมให้997นะวันมันมาผมคิดน้ำเลขล่างนี่แหละผมก็ผมพลาดนะ
โอ้ยระวัง8มาล้านเปอร์เซ็นต์บัดสามตัวพ่อก็ให้997กันพ่อให้887สีเหลือบ่พ่อ
ครับ โอ้ยผมอยู่นั่นนะ
มาเสียดายครับแต่พ่อ
897
8 ล้านเปอร์เซ็นต์
8มาล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไปให้997 8ที่ใส่หลับ
ออกเบิดออกเบิดเลขของผมจนเสีย
เอาแปดไปเสี่ยงไว้ใส่กับพ่อบ้าน
มาล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าบ่เอา8
บันงวดนี้
เอา
ผมงวดนี้ผมจะไม่ออกผมบ่ล่าง ผมเอาแต่บนอย่างเดียว
ครับ
เพราะว่า3 คืนผ่านมาผมฝันเห็นพ่อกับเมียผมสาธุฝันเห็นพ่อกับเมียผมคือเป็นมานี่ละเขาผมฝันผมก็ใจจริงอยากให้หมูจอมาก่อนก่อนพอดีเลยออกปุ๊บเจ้ามือสองมือสิเนาะผมว่าอยากให้มาออกด้วยนี่ที่ว่าผมเอาเลขออกไปที่ว่าผมไปเดี๋ยวเอาเลขผู้อื่นมาออก
จ้า
นี่ละนี่ละนี่ละผมหมายผมจะบอกว่าจะมาเลขจะออกจุมือหนึ่งสองมือปุ๊บนี่ผมจะให้มาติดตามผมโหลดผมขอจะ3 คนแค่นั้นผมบอกอยู่ว่า ผมมีโอกาสอยู่เนี่ยกันยาตุลาโอ้ตุลาโอ้กันยาผ่านแล้วเนาะตุลาพฤศจิกาธันวามันอยู่3 เดือน
ดวงขึ้นภายใน3 เดือนนี้
ครับผมมีแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบุตรเทวดาผมบอกตรงๆเลยว่าไอ้ผมบอกผมหวังเลยบอกก็เอาจ้อยก็บอกว่า 70 ล้านผมจะได้บ่ ไอ้ตามความจริงหมู่บ้านผมไปร้องหานเนาะผมไปจะซื้อลอตเตอรี่แล้ว ดึงหน้าแท้หลังหลังแท้หน้าผมจะซื้อลอตเตอรี่
70 ล้านเงินบ่พ่อ
เงินครั้งแรกผมว่าผมจะกิน12 ล้านก่อน เงินจะเอาจักหาใบก่อนหาใบหาถึง30 ล้านมาแล้วมันก็เหลืออยู่40 ล้าน เนี่ยผมรออยู่นั่นอยู่นี่ผมรออยู่นี่ ผมบอกเลยว่าผมเกิดเดือนตุลา 11ไอ้มันบ้านเฮาเอิ้นกันโบราณ
เดือน11
เดือนตุล70 ล้านผมจะทำได้มาในทั่วประเทศไทยผมบอกตรงเลยว่า ผมให้997เนี่ย บ้านพระบงทั้งเรียกล่างมัน มันอยู่เลี้ยใจกูเอ๊ะว่ะ
เราศูนย์
ผมว่า8นี้บ่ออกแต่มาให้ซีนี่ล่างบ่มี
8 ล้าน
ไม่พงนะพงหลัง
บัตรเราให้ซื้อ997พี่น้อง
รู้มันวันนี้
ขั้นเขียวแห้ง
ผมฝันเห็นพ่อเห็นแม่ผมฝันเห็นพ่อเห็นแม่ผมเนาะ ผู้บิดามารดาผม เขาออกไปเที่ยวเขาผมบ่ได้สนใจหรอกพวกนั้นหรอกเพราะว่าเลขผม
เอาให้ลงพิมพ์กันนะก้อนนั่น
เอา
ตัวได้หนีบ่ออกงวดนี่พ่อ
0 ล้านเปอร์เซ็นต์
มาทั้งพี่น้ำพ่อ
หนีบ่ออกผมบอกก็เลยผมบอกลงหนาเลยว่าศูนย์นี้อันนี้แม่นผมแม่นผมมาเห็นเขาเอาพวกนั้นอันนี้ออกมาผมเลขประจำผมอยากให้มากออกก้อนเขาผมนะ
พ่อพ่อพ่อ
อีหยังก็ล้านเปอร์เซ็นต์พ่อ
ศูนย์
ตัวไหนตัวไหนพ่อ
ศูนย์
ศูนย์บ่
ครับ
บุ้ยศูนย์คักมันบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
ศูนย์สีออกคือบ่ออกพ่อเนี่ย
ศูนย์ออก
ศูนย์ออก
ครับ
ครับผม
จักเปอร์เซ็นต์พ่อ
ซื้อผมยังหน่อยอยู่ล้านเปอร์เซ็นต์โลด
ครับศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม
พันเปอร์เซ็นต์
บอกให้เลยไว้ข้างบน
ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์
บน
ข้างบน
ครับ
เด่นบนเนาะครับเนาะ
ครับผม ซื้อเลขบนนี่เห็นบ่ติดศูนย์นี่จี รอ ถ้าเบิ่งหน้าผมยังสิได้มันสินั่นบ่ บุญวาสนาบารมีผมสิเกิดบ่
นกอีกแล้วพี่น้อง
พ่อศูนย์หยังพ่อ
อยู่หั่นนะครับ
บ่
ครับ
บ่ฝ้าวบอกว่า
นั่นแหละอยู่หั่นมันนั่นผมนั่นอยู่ ครับผม
ผมเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เนาะ
ค่ะ
เลขเดี๋ยวนี้ผมมักอยู่เดี๋ยวนี้มี02กับ03
เลขมาก
ครับ
ศูนย์มาจากเปอร์เซ็นต์พ่อ
ล้านเปอร์เซ็นต์
มาเป็นล้านอีกแล้ว
เลขข้างนี้เลขข้างแรมนึกไม่เลขขึ้นนี่เลขข้างแรม
ค่ะ
แรม
ข้างขึ้น
ข้างแรม
ข้างแรมครับข้างแรม
แรม ฟังนะครับออกวัดประหัต วัดประหัตงวดนี้หนีศูนย์บ่ออก
ครับ
พ่อถ้าบ่รับประกันบ่พ่อถ้าศูนย์บ่มาเด้
อันนี้บุญวาสนาผมสิถึงยี่หกศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
บ่
ครับพ่อมาเดี๋ยวพ่อ
บ่มาบ่ได้บ่ว่ามันขอล็อกคักๆแล้วครับ
บ่ท่าบ่พ่อบ่ท่าบ่
ไผบ่ฟังเด้อ
ครับ
ศูนย์บ่อยู่หลักสิบไปหลักหน่วยแค่นั้น
ครับ
มาได้ทั้งหน่วยทั้งสิบ
เนี่ยนี่แหละครับสองตัว
พ่อลังคนบ่กินข้าวลังคนบ่ขี่ผู้นี้
หมออันนี้ผมว่านั่น ศูนย์นี่บ่อยู่หลักสิบบ่หลักหน่วย
มันมาเด้เฮ็ดจังได๋มันก็มาเพิ่นว่า
มันประหัต
ติ
ครับ
ได้ก็บ่หนี
วัดประหัตนี้วัดประหัตนี่หลีกบ่ออกไปบ่ได้ เขาล็อก
บางคนมันบ่ขี่เจ็ดมือวันนี้พอ
เอานะเรื่องของผมนะมันที่บอกเนี่ยผมมั่นใจเลยว่า วันพฤหัสนี่ตามผมมึงลัทธิของผมมานี่ที่วันพฤหัสนี่นี่ศูนย์บอก ผมแค่แล้วงวดมันงวดเกี่ยวขอบปีไก่นี่มันออก09เห็นบ่ผมออกบ้านคนสายอูแก้ว
พอขอฟังความฝันแหน่ได้บ่
ฝันเนี่ยพอกับเมีย เพิ่นมาคือเพิ่นย่างอยู่นี่นะ นี่แหละฝันเห็นพ่อแม่เพิ่นมันย่างอยู่นี่นะครับผม
เรื่องกล้วยอยู่ถึงหัวน่ะผู้ใดอยากถือเลข
คันเว้าเลี้ยงพ่อกับแม่มาก็เสียงสั่นรถเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ได้มั่นใจบอกว่า
นี่บอกเพราะว่า
นกอีกแล้วพี่น้อง
วัดประหัตนี่ วันนั้นผมเคยถืออยู่902ผมบอกล่วงหน้าเลยวันนั้นมันตั้ง10 ปีขึ้นหลัง มันก็ออกวัดประหัต902เดือนเมษา
ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์มันบ่พ่อ
ครับผม
ตัวนักคือ02 03
ครับแต่สามหาไว้นะเนี่ยสามหามันบอกไว้
หาวงกลมบุญนั่น
นั่นละเลขมีแค่นั้นให้งวด ให้ฮอดวันที่15คอยเมาตัวเดียว ผมใหญ่ได้เลขสามตัว
วันที่15ตัวเดียว
คือลอตเตอรี่ผมไปเมืองบ้านเนี่ยลอตเตอรี่เขาได้มาจากอุดร
จ้า
ไอ้แม่ตัวเลขนี่ที่เด็กก็ได้เนี่ยที่ผมจะซื้อจักสามใบหรือห้าใบตัวนี้ติดศูนย์นะ
จ้า
ครับ
มื้อนี้ปล่อยแต่สองตัวก่อนแม่นบ่พ่อ
ครับผมครับผม
มีตัวใดแน่ก่อนพ่อ
เอ๊ะ นี่03 02กับ35สุดท้ายที่สุดคือติด85ครับผม
นี่
นี่ครับเลขครับผม
จ้า
ครับเอาเบิ่งเด้อ
พุ่นพ่อ
ไปเลยพ่อ
อันตัว
ได้เวลาพอดีแล้วพ่อเอ้ย โอ้เลย
โอ้มาแต่เขา
เดี๋ยวครับผม
อย่าบังหน้ารอๆเด้อพ่อเด้อ
พ่อเอาลงบ่เห็นหน้าพ่อ
มันบ่เห็นนะเอาแอนกระดาษจังสิ แอนเออนั่นแหละ
นะพี่น้องนะคะสำหรับพ่อพันธุ์นะคะ พ่อคำพันธุ์ ฟังเอาด้วยพี่น้องผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมนะคะพ่อมั่นใจ แห้งแห้ง
ล้านเปอร์เซ็นต์
แม่นบ่พ่อ
ครับผม
ศูนย์อีหลีบ่
ศูนย์ วัดประหัตนี้จากศูนย์ศูนย์ตรงยุ่ยแล้วบนรักสิบบนรักหน่วย
มันต้องอยู่อยู่แล้ว
ครับผมมาล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นผมมีเงินคือวันนี้ที่ห้อยคือผมบอกว่าแปดบ่ ไปรถล้านเปอร์เซ็นต์ล้านบาท
เลยติพ่อตัวได้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ศูนย์ครับผม
ศูนย์
ครับ
คือวิ่งศูนย์
ครับ
เงินชุดจับคู่พ่อตัวใดพ่อ
ติดศูนย์
จับคู่มี03กับ02เหรอผมมักไร
โตล้านเปอร์เซ็นต์นี่
ครับผม
โอ้ยสุดยอดพี่น้อง
1,000%ซื้อเพิ่นนี่บ่ต้องเว้าถึงเพิ่นว่า
บ่ต้องเอาซื้อเหล้านะ
อย่าเอาเอาล้านโลดบ่พ่อ
ครับ
อ๋อถูกไปคุณบัดนี้พ่อไปทางขวามือจ้ะ
มาแล้วนะครับคุณพ่อคำพันธ์นะครับแดงจิ้งครึ่งนะครับ
เขาก็สิว่าคือกัน
เนื่องจักน้อยพ่อเนื่องจ้า
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับ
อ่ะแคปหน้าจอรถพี่น้อง
ผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ฟังเอานะคะเป็น
มาฟังกันครับเด้อ
ค่ะพี่น้อง
ผมมัก02กับ03ตอนนี้ล่ะจากหันไปหันผมตัวร่อง
แนวทางของพ่อคำพันธ์มาติดตามงวดแรกนะคะ FC
บอกเขาความหมายว่าผมถือไว้ว่า ผมมีเงินเท่าไหร่ผมซื้อจะสุดจะสองใบอย่างสี่
ครับ
มันมีโอกาสอยู่หอเดือนท่านว่า ดวงของผมมีแค่นั้น ได้ก็ได้บ่ได้ก็นั่น
เรามี3 เดือนโอกาสเราสิช่วย
มีโอกาสแค่นั้นล่ะ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น